หลังจากตำบลนาทอนกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ของอุทยานธรณีโลกสตูล ก็ทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวตำบลนาทอนที่ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน โดยการท่องเที่ยวในตำบลนาทอนจะเป็นรูปแบบเชิงภูมินิเวศ ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นั่งเรือเที่ยวชมไปยังเกาะตะบัน ชมแหล่งซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลและสุสานหอย ที่เกิดขึ้นจากการทับถมของเศษซากหอยและสารอินทรีย์ต่างๆ พิพิธภัณฑ์ของโบราณบ้านท่าข้ามควาย สถานที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ และเครื่องมือในการประกอบอาชีพของบรรพบุรุษที่หาชมได้ยาก และยังมีการจักสานคลุ้มจากพืชในสวนยางที่ไม่มีราคา มาเป็นศิลปหัตถกรรมที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น กลายเป็น product ระดับพรีเมียม สร้างเม็ดเงินให้กับกลุ่มสตรีนาทอน
ปัจจุบันกลุ่ม หกสิบสามคน แล้วก็สมาชิกก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จากที่เมื่อก่อนกรีดยาง แต่ตอนนี้ก็ทำแค่คลุ้มอย่างเดียว เหมือนคนแก่ที่ขยันหน่อย คนเนี้ยเดือนหนึ่งก็ต่ำสุดก็คือ เก้าพัน
เช่นเดียวกับสมุนไพรทักษะออนที่วันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาดูงาน พร้อมกับแช่เท้าด้วยผงสมุนไพรที่มีส่วนผสมของใบมะกรูด ไพร ตะไคร้ข่า และใบมะขาม มีสรรพคุณในการช่วยลดการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายหลับสบายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการนำลิ้นทะเลหรือกระดองหมึกทะเลโบราณ มาเป็นวัตถุส่วนประกอบของสมุนไพรดูแลผิวพรรณ เชื่อมโยงอุทยานธรณีโลกกับวิถีชีวิตของผู้คน
Geopark is people ไม่ใช่แค่แร่ธาตุหรือว่าซากฟอสซิลที่เราเห็นเท่านั้น แต่ว่าผู้คนก็ต้องเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันต้องปกป้องทรัพยากรของเราด้วยนะคะ กลุ่มของเราก็เลยเหมือนกับ นอกจากว่าทำในเรื่องของสมุนไพรเรื่องของการนำเอา ประโยชน์จากจากธรรมชาติมาใช้แล้วนะคะเราก็คือการรวมตัวของเราก็คือเป็นเป็นกลุ่มเครือข่าย นะคะสร้างสร้างวิถีในเรื่องของการรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนบ้านปามบาติก และยังมีโฮมสเตย์ที่พร้อมรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมาก วันนี้ตำบลนาทอนเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวในอุทยานธรณีโลกสตูล ช่วยดึงให้ผู้คนเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยือน ก่อให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน